ดิเรกฤทธิ์มอง พิชิต ชิงลาออกหวังป้อง เศรษฐา มีหลายทางออกขึ้นอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญชี้นายกรัฐมนตรียังต้องพิสูจน์ไร้คนบงการแทรกแซงขณะแต่งตั้งหรือไม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมสวให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ สี่สิบ สวยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยความสิ้นสุดลงของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของ นายเศรษฐาทวีสินและตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของนายพิชิตชื่นบานหลังมีพฤติกรรมที่เข้าข่ายขัดต่อรัฐธรรมนูญว่าในคำร้องเราก็ยื่นไปว่าทั้งนายพิชิต และนายเศรษฐาทำผิดรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสี่ และ ห้า ซึ่งทั้งสองมีพฤติกรรมที่ผิดต่างกันโดยหากนายพิชิตลาออกแล้วก็มีทางออกได้หลายทางเช่นกันซึ่งก็ขึ้นอยู่กับศาลที่จะวินิจฉัย ซึ่งหากมีผลวินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงศาลก็อาจจะเห็นว่าไม่มีประโยชน์อะไรต้องมาสั่งอีกเพราะนายพิชิตก็ลาออกแล้วก็อาจจะมีการจำหน่ายคดีออกไป แต่อย่างไรก็ตาม ในส่วนนี้ก็อาจจะไม่ได้มีการจำหน่ายออกไปทันทีเพราะอาจจะมีข้ออื่นๆอย่างหากเป็นข้อดีกับการบริหารราชการแผ่นดินหรือเป็นประโยชน์กับสาธารณะศาลก็อาจจะพิจารณาต่อเพื่อให้เป็นบรรทัดฐาน นายดิเรกฤทธิ์กล่าวต่อว่าในส่วนของนายกรัฐมนตรีจะหมดข้อกล่าวหาไปด้วยหรือไม่นั้นก็เป็นไปได้ทั้งสองทางทั้งอาจจะหมดข้อกล่าวหาเคลือบแคลงในความซื่อสัตย์สุจริตเพราะนายพิชิตก็ลาออกไปแล้วจึงไม่มีประเด็นที่จะมากล่าวโทษนายกรัฐมนตรี แต่อย่างไรก็ดีก็มีความเห็นมาจากหลายฝ่ายซึ่งในคำร้องที่เรายื่นไปแล้วเราก็แยกออกจากการกระทำซึ่งศาลอาจจะขอเรียกดูพยานหลักฐานจากนายกรัฐมนตรีเพื่อดูว่า เป็นการกระทำที่สุจริตและรอบคอบหรือไม่อีกเรื่องคือการแต่งตั้งที่ต้องพิสูจน์ด้วยว่านายกรัฐมนตรี ไม่ได้ให้คนอื่นใช้ตำแหน่งของท่านเพื่อหาประโยชน์ไม่มีใครมาแทรกแซงหรือมาสั่งให้ทำซึ่งโดยรวมแล้วศาลก็จะต้องพิจารณาเรื่องนี้ต่างหากแม้ว่านายพิชิตจะลาออกแล้วก็ตาม นายดิเรกฤทธิ์กล่าวอีกว่าส่วนคำร้องที่ยื่นไปต่อศาลนั้นเรายื่นทั้งคำร้องและแนบหลักฐานไปให้ศาลแล้วเพราะเป็นการร้องเกี่ยวกับคุณสมบัติการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเพราะเราเห็นว่าจะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่อไม่ได้ หากยังมีข้อเคลือบแคลงอยู่เราจึงแนบหลักฐานต่างๆอย่างคำสั่งของศาลฎีกาที่สั่งให้จำคุกหกเดือนฐานละเมิดอำนาจศาลทั้งเรื่องมัญญาทนายความที่ตัดชื่อนายพิชิตออกจากการเป็นทนายความ เพราะเห็นว่าทำผิดศีลธรรมอันดีเสื่อมเสียต่อกระบวนการยุติธรรมรวมทั้งปัญหาเรื่องความสุจริตหรือความเป็นอิสระของนายกรัฐมนตรีก็ดีซึ่งเราก็รวบรวมมูลทั้งหมดเพื่อส่งให้ศาลพิจารณาประกอบกัน